วิ่งตาม
มองไม่เห็น
<laughs> ลื่นแล้วลื่นแล้ว ไป มาสักกันเยอะ
ใครมา
พอ
อ่ะพ่อคนไหน
ดูหนูนิ่งมันก็นิ่งอ่ะ โอ้
โอ้ย สะบัดสะบัด
เอาเฮ้ย ลากเฉย
ไปดิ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 
เอา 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 มันก็ไม่ละนะ ดูมันดู
กี้
นอนนอนเลยนอนเลย ไป ไปหนึ่งสอง
อันที่เวลาเดินหน้ามันมันวิ่งอ่ะ
หนึ่งนอน เอะนอน เอะ
หนักนี่
ไม่เสร็จแล้วถูบ้านอ่ะ
ไปไปเอ๊ะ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 
พอแล้ว